สวัสดีครับนะครับวันนี้เองนะครับเป็นวันแรกนะครับที่กับผมนายชำนาญศรีสวัสดิ์นะครับในฐานะประธานสภาคนใหม่นะครับได้เข้ามารับงานจาก สภาชุดที่แล้วนะครับอย่างสมบูรณ์แบบส่วนเช้าวันนี้นะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยครับต้องคนไทยต้องมีเรื่องงามยามดีหน่อยนะครับผมไปสักการะนะครับพระนางจามเทวีและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำองค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแห่งนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
และก็มีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับไม่ว่าท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวนะครับ
เพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวพลิกฟื้นกลับคืนมาแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับภายใต้การนำของโกจงแล้วกันนะครับ
ท่านผอ.ทีเซปนะครับ
ดีกับนะครับคณะทั้งคณะของ สภาอุตสาหกรรม ตอนนี้เป็นช่วงที่เราคงจะต้องร่วมมือกันหนักเพื่อ ภาคของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของไมซ์ทั้งหมด
จากสวทช.นะครับ รองผู้ว่าไปในประเทศนะครับที่มา เหมือนว่าให้โอวาทด้วยกันแนะนำและก็แสดงความยินดีนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ฝ่ายสัมพันธ์เนี่ยก็มีความยินดี แล้วก็พร้อมที่จะร่วมงานนะครับ แล้วก็สนับสนุนการทำงานของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย แล้วก็การท่องเที่ยวประเทศไทยให้มีความราบรื่น และก็เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ
เข้ามาเนี่ยรู้ว่าหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับวิกฤตครั้งนี้แต่พวกเราจะรวมพลังภาคเอกชนนะครับร่วมกับภาครัฐนะครับเพื่อจะขับเคลื่อนแล้วรอดไปด้วยกันได้ครับขอบคุณมากครับ